อะไรเนี่ย ใครเนี่ย มึงทำอะไรของมึง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องปังปอนด์ Channel อีกแล้ว ทุกคน ตอนเนี้ย เจแววหลับ ไม่ได้แกล้งมันมาประมาณ 3-4 วันแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันหลับ วันนี้มันทำงานเพลียแล้วมันปวดหัวด้วย วันนี้เรามาดูกันเนี่ยที่มันปวดหัว มันง่วงเพลียเนี่ยแล้วเราไปแกล้งมันอ่ะจะโดนอะไรบ้าง วันนี้ จะแกล้งอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกันไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันหลับยัง โอเคมันหลับไปได้ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะ ยังไม่บอกจะแกล้งอะไรแต่ก่อนอื่นเลยนะ ใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วก็ติดตามอีกหนึ่งช่องทางก็คือเพจนะครับปังปอน Channel นี่เลยแผนเรา คือปิดไฟเดี๋ยวเราจะปิดไฟมืดหรือเราจะเปิดไฟสลัวสลัวแกล้งมันทาแป้งหน้าขาว มันนอนอยู่แล้ว ลงทุนไหมทุกคนอาบน้ำทาครีมแล้ว ถ้ามันตื่นเห็นเราหน้าขาวๆมันจะทำไง แผนร้าย ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมไปแอบตั้งกล้องก่อนนะ ไป นี่นะทุกคน เมื่อกี้ผมไปส่องมันอีกรอบแล้วมันหลับ นี่ก็จะแบบนี้ หน้ามันดูมันจะเป็นยังไง <laughs> เสร็จเราเดี๋ยวไปดูกันเราจะโดนอะไรไหม
อะไรเนี่ย ใครเนี่ย มึงทำอะไรกูมึง
มึงถีบกูทำไมเนี่ย
เอาก็ฉันตกใจอ่ะมึงดูหน้ามึงก่อนสิ มึงเล่นอะไรของมึง ฮะ เล่นอะไร มาเล่นอะไรตอนกลางคืนเธอไม่มีอะไรทำไง ได้เวลานอนแล้วทำไมไม่นอนฮะ กูจะนอน ได้เวลานอนแล้ว
มึงหลับไปแล้วมึงตื่นมาไหม
แล้วดูมึงดิ
เออทุกคน อันนี้โดนน้อยอย่างโดนน้อย
ดูหน้ามึง ไปล้างหน้าไป ถ้านอนอย่างนี้กูตกใจหน้ามึงทั้งคืนแน่ๆหันไป
กูสาลงทุนเลยเนี่ย ขนาดอาบน้ำทาครีมแล้วเนี่ย
น้ำตาไหลเลย เนาะ ทำไมมันลบออกเลย
มันลบออกหมดแล้ว ตกใจอะ
ตกใจดิหน้าที่ขาวๆอยู่ใกล้ๆ
ภาพลบแป้งออกหมดแล้วเนี่ย
เออ อย่าเล่นอย่างนี้อีกนะเธอ ฉันถีบจริงนะรอบหน้า รอบนี้แค่ตกใจเฉยๆนะ
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องปังปอน Channel แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้เบาๆพอนางไม่ค่อยสบายปวดหัว นางเป็นคนที่แบบชอบปวดเบ้าตานะทุกคน แล้วก็ปวดหัวไมเกรนอากาศร้อน นางจะเป็นบ่อยมากเขาเรียกโรคไมเกรน โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย